บวกซึ่งแต่เดี๋ยวพอเราเสียบขั้วนั้นที่มาจากมอเตอร์สตาร์ท ใช่ไหมมันจะคือแบตบวกเลย เนี่ยจำสายเรียบร้อยเลยเสียบอย่างเดียวนะครับเสียบอย่างเดียวนะอ่ะไปไหนครับ มาฟิวส์ main ครับขาเข้า นะสีแดงให้เป็นขาเข้านะวันนี้สมมุติให้สีแดงเป็นขาเข้า ขาไหนก็ได้เดี๋ยวจำเป็นแล้วนะครับแต่ถ้ารถรุ่นใหม่มันจะมีไดโอดด้วยเสียบล้ำๆก็ไฟไม่เดินนะครับ ออกจากฟิวส์ main มานี่ครับแบตบวกมาแบตสวิตช์กุญแจหรือว่า เอ เอ็ม หนึ่ง หนึ่งหรือสองคือขั้วเดียวกันถึงกันหมดเลยพวกนี้นะครับหนึ่งสองเนี่ย นะครับอ่ะแค่นี้ สวิตช์กุญแจขั้ว ไอ จี ไอ จี หนึ่งจะออกไปใช้งานแล้วจะออกไปใช้งานใช้คุมอะไรในวงจรดีใช้คุมท้ายปั๊ม ผ่านฟิวส์ครับป้องกันไว้ก่อนฟิวส์ ไอ จี เพราะมันมาจากขั้ว ไอ จี อ่าออกจากฟิวส์ ไอ จี นะครับออกจากฟิวส์ ไอ จี มาไปไหนครับไปหารีเลย์ที่คุมท้ายปั๊มรีเลย์ ไอ จี ขั้วอะไรขั้วแปด ห้าหรือว่าขั้วสาม นะครับ ขั้วห้าหรือขั้วแปดหกไปไหนแล้วครับ ลง ground นี่ ground ครับ ground เดี๋ยวผมดึง ground ให้หนึ่งเส้นก่อนนะครับเส้นนี้เวลาสอบเวลาลูกไม่ต้องกลัวผมดึงไว้ให้เลยนะ ผมดึงไว้ให้เลยเส้นนี้ เพราะจริงแล้วถ้าต่อในเครื่องคือลงตัวถังเดี๋ยวพอคุณลงตรงนี้มันจะถึงหมดเลยถูกต้องไหมครับอ่า แค่นี้เหลือสามสิบกับแปดเจ็ดแน่นอนแปดเจ็ดเราใช้งานถูกต้องไหมครับสามสิบมันมาจากแบตบวกเราดึงมาจาก B แต่เราดึงจากนี่ได้เลยครับจากฟิวส์ main หลังฟิวส์ main เราดึงป้องกันรีเลย์เราเสียหายเราใส่ฟิวส์หนึ่งตัวให้เป็นรีเลย์หนึ่งครับฟิวส์รีเลย์หนึ่งเข้าฟิวส์รีเลย์หนึ่ง ออกจากฟิวส์รีเลย์หนึ่งครับ จึงจะมาเข้าสามสิบหรือขั้วหนึ่ง ต้องไหมครับอ่าต่อไป นะต่อไปขั้วสองหรือขั้วสามแปดเจ็ดใช้งานเข้าท้ายปั๊มนี่ ท้ายปั๊มดูให้ดีครับเส้นไหนนะอ่าดูให้ดีนะดูให้ดีมีสองเส้นนะ มีสองเส้นถ้าปั๊มใหม่มีหลายเส้นมีตัวจับเซ็นเซอร์ลูกปั๊มด้วยเนี่ย นะครับมีสายไฟด้วยอ่า ต่อไปครับนี่คือวงจรแรกเสร็จแล้ว ท้ายปั๊มคุมแล้วต่อไปวงจรสตาร์ท เอาจากสตาร์ทสวิตช์กุญแจออกมาผ่านฟิวส์ เอส ที เนี่ยเข้าฟิวส์ เอส ที ผ่านฟิวส์ป้องกันนะครับ ออกจากฟิวส์ เอส ที มาเข้า รีเลย์สตาร์ทตัวขั้ว เอส ที หนึ่ง หรือว่าขั้วแปดห้า ขั้ว อี หนึ่ง คือ ground ครับหรือแปดหกลง ground ไปเลย นะครับต่อไปครับขั้วแปดคือขั้วสามสิบเราดึงมาจากหลังฟิวส์ main ผ่าน รีเลย์ตัวที่สองครับเห็นไหมรีเลย์สองฟิวส์รีเลย์สอง ออกจากฟิวส์รีเลย์สองครับ อ่ามาเข้านี่เข้าแบตหรือขั้วสามสิบ เอส ที หรือ เอส ที มอเตอร์สตาร์ทบวกหรือขั้วแปดเจ็ดมาเข้าขั้วมอเตอร์สตาร์ท นะครับนี่คือเสร็จเสร็จวงจรที่คุณลงงานวันก่อน อ่าที่เพิ่มที่เพิ่มก็คือ หัวเผาระบบหัวเผาก็คือเราดึงจาก ไอ จี ครับเพราะเราเปิดสวิตช์กุญแจไป ไอ จี ไฟต้องวิ่งไปเลี้ยงหัวเผาแล้ว ให้หัวเผาขึ้นแล้วหัวหน้าปัดไฟหน้าปัดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ ดึงจาก ไอ จี สองก็ได้ ไอ จี หนึ่งก็ได้มันคือคู่คู่เดียวกันวันนี้ผมดึงจาก ไอ จี สองแล้วมาใช้ฟิวส์ ไอ จี สองครับ ผ่านฟิวส์ครับ แยกระบบเลยจะได้รู้ว่าถ้าถ้าปั๊มเสียผิดฟิวส์ตัวนี้ขาดถ้าหัวเผาผิดฟิวส์ตัวนู้นขาด นะครับจะออกจากฟิวส์ ไอ จี สอง มาเข้ารีเลย์ที่คุมตัวนี้คุม timer รีเลย์ เออขั้วอะไรขั้วสามหรือขั้วแปดห้าแปดหกหรือขั้วห้าลงกลางเหมือนเดิมครับรีเลย์มันอยู่แค่นี้ครับ นะมันอยู่แค่นี้ลงกลางกลางตรงไหนก็ได้คุณจะจ้ำตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นะครับถ้ามันถึงกันหมดเป็นเส้นเดียวกันหมดนะครับระบบไฟฟ้านะอันนี้สามสิบหรือหนึ่งนะครับสามสิบหรือว่าหนึ่งนะครับ ก็มาจากไฟแบตบวกเหมือนเหมือนกันอ่า เอาจะแบตบวกเลย ก็มาจากหลังฟิว main เข้าฟิวรีเลย์ตัวที่สามครับตอนนี้คือรีเลย์ตัวที่สามเนี้ยเราต่อถูกต้องไหม ออกจากฟิวรีเลย์สามถึงจะมาขั้วสามสิบนี่ป้องกันรีเลย์เราเสียหาย อ่าป้องกันระบบเราเสียหายนะครับ ใส่ฟิวมากไม่ไม่ใช่ปัญหานะต่อไปแปดเจ็ดใช้งานเนี่ยครับดึงมาเข้ากล่อง timer รีเลย์แล้วเพราะรีเลย์ตัวนี้เป็นรีเลย์ที่ควบคุมกล่อง timer เข้าขั้ว ไอ จี ครับไฟเลี้ยงกล่อง อ่า อี หนึ่ง เป็นกลางของกล่องครับลงตัวถัง
เรียนเรียนอยู่
อ่าไฟครบวงจรพอเปิดปั๊บเลี้ยงแล้วกันนี้ อ่า
เอาอะไร
ต่อไปครับไฟที่จะไปเลี้ยงหัวเผา
อะไรอ่ะ
B แบตบวกนี้เราดึงมาอย่างนี้ครับแบตบวกแบตบวกเลยเอาก่อนฟิว
เรียนเสร็จ
main ก็ได้ หลังฟิว main ก็ได้แล้วแต่เอาก่อนฟิว main แล้วมาผ่านฟิวมันต่างหากครับฟิวนี้แอมสูงครับ แอมต้องสูงตัวใหญ่ครับนี่
ค่อยมาตอนไหนค่อยมาตอนไหน
นะออกจากฟิวหัวเผา นะ มายังนี่ครับ ก็ B ของ กล่องอ่าการนี้ขั้วหัวเผาครับเลยเข้าหัวเผาเลยครับ เข้านี่เลย นะครับ แค่นี้ ไอ จี ของหลอดก็คือดึงมาจากกล่องครับขั้ว ไอ จี เลย อ่า ไอ จี สองคือ ไอ จี ที่หลอดให้กล่องต่อตัดต่อเข้าไปอ่าเรียบร้อยครับคราวนี้เสียบขั้วแบตเวลาเสียบเสียบบวกก่อนแล้วก็ลบตามเวลาถอดถอดลบก่อน นะครับ น้ำมันใส่เข้าไปเกียกเกียกเกียกลงตามที่แล้วออกตรงนั้นเดี๋ยวจะตัดเรื่องนะครับ นะติดไฟเรียบร้อย นะอ่าคราวนี้เปิดแก๊กแรกเปิดไอจีหัวเผาทำงานท้ายปั๊มทำงานหัวเผาเรารู้เลยทำงานดีไฟนี้มันจะติดนะครับ ปั๊บถ้าต่อถูกไฟนี้จะติดแล้วก็จ้องดับด้วย แล้วดับแล้วถามว่ามันอยู่ควบคุมลงไม่ต้องไปนับสิบวิแล้วเห็นไหมครับแล้วก็สตาร์ท น้ำมันน้ำมันหมดแล้วนะครับ แล้วร้อนน้ำมันไปไหนแล้วมันสายเย็กเย็กของตามที่